ครูหมอนอิงพูดชัด ไม่เคยใส่ร้ายใคร ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวนะครับผมเนาะต้องบอกว่าสืบเนื่องจากหลายๆมื้อที่ผ่านมาที่มีประเด็นในการพูดถึงอ่าสำหรับหลายๆประเด็นนะครับผมเนาะแล้วเมื่อวานนี้บอสโจได้ออกมาเคลียร์ผ่านไลฟ์สดในการเอิ้นประชุมสมาชิกในวงสองนะครับผมก็ถือว่าจบเสร็จสิ้นกันลงไปได้ข้อสรุปบทสรุปแบบใดเชื่อว่าพี่น้อง fc ของอีหลาน้อยน่าจะรู้กันแล้ว ส่วนที่มีการเอ่ยถึงนะครับผมเนาะทางไลฟ์สดของช่องครูหมอนอิงอ่าครูหมอนอิงก็ได้ออกมาเว้าพี่น้องมื้อนี้ที่ครูหมอนอิงพูดคือมีคนเข้ามาถามนะครับผมเนาะว่าครูหมอนอิงรู้ไหมว่ามีคนบูลลี่น้องอุ๋งอิ๋งครูหมอนอิงก็ตอบไปนะครับผมเนาะในฐานะผู้ดูแลศิลปินผู้ดูแลน้องอุ๋งอิ๋งในความคิดของครูหมอนอิงว่าถ้ามีคนมาบูลลี่แบบนี้แสดงว่าคนคนนั้นเป็นยังไงเป็นคนแบบไหนกันแน่ซึ่งในคลิปนั้นเอาตรงๆครูหมอนอิงกะบ่ได้ไปเจาะจงถึงไผเนาะครับผมเนาะเพียงแต่มีคนถามเข้ามาครูหมอนอิงก็ตอบไปตามความรู้สึกที่ต้องปกป้องน้องว่าถ้ามีคนคิดแบบนี้จริงๆว่าบ่ว่าจะเป็นผู้ใดล่ะที่คิดแบบนี้กับอีหลาน้อยแสดงว่าเขาเป็นคนแบบนี้ในความคิดของครูหมอนอิงบ่าวอีสานได้นำบางส่วนบางตอนของคลิปนั้นมาลงทางช่องคือกันเนาะครับจุดประสงค์ที่เรานำมาลงเขาบ่ฮู้ดอกว่าใครบูลลี่น้องเพราะเราไม่มีหลักฐานเหมือนกับครูหมอนอิงพูดนะครับผมเนาะเขาบ่มีหลักฐานแต่ที่บ่าวอีสานเอามาลงเพราะอะไรเพราะอยากให้พี่น้องดูมุมมองนะครับผมเนาะเห็นมุมมองการคิดของครูหมอนอิงอ่าการพูดนะครับผมเนาะการสื่อสารของผู้ดูแลอีหลาน้อยเฮาถ้ามีคนมาทำกับน้องจริงๆอ่าในความคิดของผู้ดูแลตัวอีหลาน้อยเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรอันนี้บ่าวอีสานอยากให้พี่น้องมองมุมนั้นมากกว่าที่บ่าวอีสานเอามาลงมุมมองทัศนคติของครูหมอนอิงเป็นแบบไหนเอาตรงๆบ่าวอีสานก็บ่ได้ฮู้กันว่าใครบูลลี่น้องคันซั้นก็บ่าวอีสานก็เฮ็ดคลิปออกมาแล้วเนาะครับผมเนาะทำไมบ่าวอีสานถึงไม่ทำคลิปคนที่บูลลี่น้องคนที่ถูกกล่าวหาว่าบูลลี่น้องทำไมบ่าวอีสานถึงไม่ทำคลิปออกมาเพื่อปกป้องน้องเพราะบ่าวอีสานบ่ได้มีหลักฐานเราไม่ได้ฟังกับหูเนาะครับผมเนาะเราไม่ได้ยินกับหู เราเห็นแค่คนคอมเมนต์มาถามในช่องครูหมอนอิง และครูหมอนอิงก็แสดงทัศนคติความคิดเห็นในหัวข้อที่บอกว่าถ้ามีคนมาบูลลี่น้องอุ๋งอิ๋ง บ่าวอีสานเลยบ่สามารถที่จะทำคลิปนะครับผมเนาะเกี่ยวกับเนี่ยบุคคลที่ถูกกล่าวหาว่าพูดบูลลี่น้อง เพราะอะไร เพราะบ่าวอีสานไม่มีหลักฐาน ส่วนคอมเมนต์ไหนที่มาคอมเมนต์แบบชัดเจน ที่มาบูลลี่อีหลาน้อยแบบชัดเจน บ่าวอีสานกะหยิบมาทำคลิปอยู่แล้วนะครับผมเนาะ เพื่อปกป้องอีหลาน้อยเฮา เพื่อเป็นกระบอกเสียงในการปกป้องน้อง อันนี้บ่าวอีสานก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมเนาะ เราให้ความยุติธรรม ให้ความเป็นธรรมอยู่แล้วพี่น้อง เราไม่เคยไปปรักปรำใคร เราให้เกียรตินะครับผมเนาะ และเราให้ความเป็นธรรม ในคลิปบ่าวอีสานพี่น้องไปเบิ่งได้ เราไม่เคยใส่ร้ายป้ายสีใคร เราบ่เคยปรักปรำผู้ใด ส่วนใครมีหลักฐานอะไร บ่าวอีสานบอกแล้วส่งมาเนาะครับผมเนาะ ถ้าอยากให้เป็นกระบอกเสียงส่งมาเนาะครับผมเนาะ ถ้ามีหลักฐานจริงๆ คลิปนี้เนาะครับผมเนาะ เป็นบางส่วนบางตอนจากไลฟ์สดครูหมอนอิง ที่ได้ออกมาเว้าเนาะครับผมเนาะ ในเมื่อคืนที่ผ่านมา มีการพูดถึงอ่าทางไลฟ์สดครูหมอนอิง และครูหมอนอิงย้ำชัดเนาะครับผมเนาะ ไม่เคยใส่ร้ายป้ายสีใคร อยากพี่น้องไปฟังคลิปนี้พร้อมกัน จากทัศนคติของครูหมอนอิง ใครอยากดูแบบเต็มๆนะครับผมเนาะ เข้าไปเบิ่งไลฟ์สดของครูหมอนอิงอ่าเมื่อคืนที่ผ่านมาได้ ส่วนนี้เป็นคลิปบางส่วนบางตอนที่ครูหมอนอิงพูดนะครับผมเนาะ และทัศนคติของครูหมอนอิงไปรับชมพร้อมกันครับ
ถ้า ถ้าเห็นในไลฟ์สดที่ ที่พ่อโจ
ที่
ถาม ถามว่า เออ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ พ่อโจพูดว่า ถ้ามีใครมาว่าลูกผม ผมไม่ยอม พ่อโจไม่ได้บอกว่าใครว่านะ แล้วพ่อโจก็ไม่เคยพูดว่า น้องคนนั้นพูดเหรอ น้องคนนี้พูดเหรอ พ่อโจไม่ได้พูด พ่อโจถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น บ่ได้ว่าไผเลยอีหลี <laughs> บ่ได้ว่า
ตอนหนูลองไอ้นั่นแต่ว่าของบอมแบมหนูลองไอ้พยางก่อนไหมลองพยางลองพยางผ้าใบเสื่อเสื่อแล้วก็จะเป็นยางมันสองผืนแล้วก็ยางยางนั่งผืนสุดท้ายนั่นแหละ
ถ้าบอกว่า เป็นเพราะ เป็น เป็นเพราะพี่หมอนอิงพูด
ที่ปูทุกวันอ่ะ
เป็นเพราะพี่หมอนอิงพูดก็เลยเป็นดราม่า
ดำมาไหน
ไม่ใช่ มันมีดราม่า พี่หมอนอิงก็เลยพูด
เออเขาอ่านมาท่านนี้เขาว่ามี
ไม่ใช่ว่าพี่หมอนอิงพูดแล้วเป็นดราม่า มันมีคนมาดราม่าขึ้นมาก่อน พี่หมอนอิงก็เลยพูด พูดในฐานะที่เราเป็นคนดูแลน้อง เราจะมาเฉย มันก็ไม่ใช่ เราก็แค่อธิบายว่า อ้อ ใช่แหละ มัน มันก็คงเป็นธรรมชาติของมนุษย์
ชิกุ้งคนสวย
อืม มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่แบบว่า เออ จะไปว่าคนอื่นอย่างเงี้ย
ซอกุ้งด่าหน่อย
อืม
ด่าใครด่าทำไมปล่อยมันตายตามอายุไขมันอะไรดีแล้ว
ไม่ไม่ได้ว่าใคร
ผลกรรมมันก็ตามมาเองแหละสองสองหนึ่งเห็นไหมล่ะผลกรรมตามซอกุ้งมาแล้ว เอา
ชัดเจน พี่หมอนอิงเป็นคนชัดอยู่แล้ว แม่น เป็นคนชัดเจนอยู่แล้ว แล้วก็บ่ บ่ต้องเป็นห่วงพี่หมอนอิงว่าแบบจะถูกว่าจะจั่งซั้นจั่งซี้ เพราะว่า จะเป็นไปได้เหรอที่ พ่อโจจะไม่คุยกับพี่หมอนอิงก่อน มันเป็นไปบ่ได้
โอ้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 
บอสหนู
จะให้หนูอ่านทุกคอมเมนต์เหรอหนูจะทันไหมเนี่ย
<chuckles> บอสหนู ถ้าบ่เก่งอีหลีเปิดสองวงบ่ได้เดะจ้ะ
จริง
เพิ่นเป็นคนเก่งเดะ เพิ่นบ่แม่นคนขี้ร้าย
รอรอได้ <laughs> เราบอกกีฬารอรอ
เพิ่นเป็นคนเก่งเดะ
จริงด้วย
เพิ่นบ่แม่นคนขี้ร้าย
เจ๊กุ้งคนสวยสวยอยู่หนูสวยจริงๆ
แล้ว fc หนูก็ไม่ใช่ว่า เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใช่ว่าจะเชื่อใครง่าย ๆ
ไม่ เอฟ ซี เรามันเป็นปัญญาชนมาแล้วไง มันไม่ใช่
ไม่ใช่ว่าจะเชื่อใครง่าย ๆ
อืมเนาะเอาง่ายว่าคือ เอฟ ซี ของเรามันเป็นปัญญาชนขึ้นมาแล้วคือผู้มีปัญญาแล้วนะคะสัจธรรมของชีวิต
แต่เมื่อมื้อวานนี้ มื้อวานนี้พี่หมอนได้เว้าไปแล้วแม่นบ่ว่าเราจะโฟกัสแต่เรื่องดีดีงามงามแม่นบ่ พี่หมอนอิงที่พี่หมอนอิงบ่เว้าก็คือพี่หมอนอิงเว้าไปแล้วว่า เออ ถ้ามีใครมาว่าน้องก็แสดงว่าเขาไม่ได้เป็นคนดีหรอก หนูก็พูดแค่นี้ แล้วก็อธิบายให้ฟังว่าทำไมคนเราถึงต้องว่าให้คนอื่น คนเราที่ว่าให้คนอื่นก็คืออยากให้คนอื่นน่ะดูไม่ดีไง เพราะว่าอะไรก็
ก็ ก็เขาก็ตัวเขา
เราอาจจะดีไม่สู้เขาก็ได้
เออ
อันนี้เว้าเรื่องธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างมนุษย์มาแบบนี้
แต่วันหนึ่งก็ธรรมชาติก็ลงโทษไปแล้วนะ
ธรรมชาติสร้างมนุษย์มาแบบนี้
เออเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรว่ามาขอสิขับไปอ่านคอมเมนต์หน่อยมานี่
แต่ว่าเว้ากันตรงตรงคือคนเราน่ะจะเว้าอิหยังอะ เราก็ต้องปรามหัวใจเจ้าของ แม่นบ่ คิด คิดแล้วเราก็ปรามหัวใจเจ้าของว่า เออ เราต้องมีสติว่า เฮ้ย จริง ๆ มันไม่ใช่
พอ พอครับพอพอ
เออ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ เราจะไปว่าคนอื่นโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรให้เราเลย
โอ้สวยสวยจ้า
มันไม่ได้เดือดร้อนเราเลย ใช่ หรือว่า เราจะไปกล่าวหาว่าน้องต้นหลิวพูดก็ไม่ได้นะคะ พ่อ ๆ แม่ ๆ พ่อ ๆ แม่ ๆ จะไปกล่าวหาน้องแบบนั้นก็ไม่ได้ พ่อแม่ต้องมีหลักฐาน พ่อ ๆ แม่ ๆ จิไปกล่าวหาน้อง น้องต้นหลิวก็บ่ได้ เพราะว่าพ่อ ๆ แม่ ๆ ต้องมีหลักฐานเดะ จั่งของพี่หมอนอิง พี่หมอนอิงมีหลักฐานว่าพี่หมอนอิงไม่ได้ว่าใคร หน้าม่า <laughs>
<laughs>
คือ
อะไรหนูอ่านไม่ทันอ่านไม่เห็นไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่สายตาสั้น <laughs> พอยัง
พอ
พอยังพอยังแล้วพอแล้วหนูจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์
เอาออกเถอะซอกุ้งเพิ่นว่า เอาผู้ใดมีหลักฐานก็ ก็เว้าได้ แต่ว่าพี่หมอนบ่มีหลักฐาน แล้วพี่หมอนก็บ่ได้ว่าให้ไผ แล้วพี่หมอนก็บ่ได้ว่าไผ
ไม่ได้ออกชื่อนะคะ
เพราะว่าพี่หมอน เว้าตรงตรงพี่หมอน
ยอดเข้าแล้วยอดเข้าแล้วอะไรยอดเข้าแล้ว
แม่นยอดเข้าแล้วข้อย
เออทาอยู่นี่ค่ะ
ข้อยท่า
save save ซอกุ้ง save หนู save แล้วค่ะพี่หนู save แล้วนี่
สามยอดตอนนี้ที่ยังไม่รู้ว่าของใครเนี่ย
save ซอกุ้งหนู save แล้ว แม่กุ้ง